โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาสร้าง Channel YouTube นะครับผม ก็การสร้าง Channel YouTube เนี่ยด้วย YouTube เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากครับที่เราจะสร้าง Channel เพราะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่ YouTube ของตัวเองก่อน ต่อมาให้เราเช็คว่า YouTube ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นอีเมลของเราล็อกอินหรือเปล่านะครับ โอเคไหมครับ ดูตรงนี้ครับเป็นอีเมลของเราไหม ถ้าไม่ใช่ให้เราเลือกเป็นอีเมลของเรา หรือถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินก็ล็อกอินอีเมลของเรานะครับ เพราะว่ามันจะอีเมลเนี้ยจะไปผูกกับ Channel YouTube สังเกตได้จากการที่เราดูว่าไอ้สิ่งที่เราดูใน YouTube เนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกๆครับ ถ้าใครเป็นอีเมลของตัวเอง เพราะว่าตัวอัลกอริทึมมันจะจับสิ่งที่เราดูเป็นประจำ ต่อมาวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเรากดเพิ่มวิดีโอเลยครับ Channel มันจะสร้างโดยอัตโนมัติ ให้เราไปกดตรงรูปกล้องที่เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ครับ กดไปหนึ่งครั้ง และเลือกอัปโหลดวิดีโอ อ่ะ นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างนี้เหมือนใน Google Drive นะครับ พอเป็นหน้าต่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราเลือก select file ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะอัปโหลด เมื่ออัปโหลดแล้วดูตรงนี้ครับ processing video ถ้าวิดีโอมันยาวมันจะ process นานนะครับผม ก็คือต้องรอสักพักหนึ่ง ระหว่างรอเราสามารถทำอย่างอื่นได้ครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้ก็คือว่า title ตรงนี้ครับ หัวข้อ คือชื่อของวิดีโอเรานะครับผม ให้เราใส่ใส่ใส่ชื่อ โอเคครับ อันนี้คือชื่อของวิดีโอเรา อ่ะถ้ามัน process เสร็จแล้ว อย่างอันนี้มันตัวอย่างครับ แค่สิบวิมันก็จะไวหน่อยครับ สื่อการสอน อันนี้คือชื่อของเรา อันนี้คำอธิบายข้างล่างครับ สามารถพิมพ์ได้ ถ้าใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะพิมพ์อะไรเนี่ย มันมาแก้ไขทีหลังได้ครับผม โอเคนะครับ พิมพ์ชื่อแล้วก็อัปโหลดวิดีโอ ต่อไปคือเราลองนึกภาพนะครับว่า YouTube เนี่ย เวลาเด็กคลิกเข้าไปเนี่ย หน้าด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าที่มันเป็นหน้าปกอะครับ คือจะมีชื่อเราแล้วก็หน้าปก เราสามารถใส่เป็นรูปที่เราต้องการได้ครับ โอเคไหมครับ เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเราให้สุ่มสุ่มรูปที่อยู่ในคลิปวิดีโอบางทีมันอาจจะเป็นรูปที่ออกมาไม่สวย เราสามารถเลือกรูปหน้าปกสวยๆได้ครับผม วิธีการนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เราอัปโหลดมันใหม่ครับ คือเราจะเลือกก็ได้ เลือกจากในนี้ ถ้ามันมีสวยๆ แต่ถ้าไม่มีเราอัปโหลดใหม่ แล้วก็เลือกรูปของเรา สมมติผมเลือกรูปนี้ก็กดตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะมารูป รูปมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับผม ต่อไป playlist อันนี้ถ้าใครที่สร้าง playlist ก็กด แต่ว่าถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ มันจะยังอยู่ในช่องเราเหมือนเดิม สุดท้าย เขาจะถามว่าวิดีโอนี้จะทำขึ้นเฉพาะเด็กหรือเปล่า ถ้าเป็นสื่อการสอนแนะนำให้กดนะครับว่า yes it made for kids เพราะว่าเนื่องจากว่าเผื่อเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด หรือ สิบห้า เนี่ย มีอีเมลของตัวเองและล็อกอิน ถ้าเราเลือกที่ว่าไม่ได้สำหรับเด็กเนี่ย เด็กจะหาวิดีโอเราไม่เจอครับ เราต้องกดให้ว่าทำสำหรับเด็ก อย่างนี้ครับผม เสร็จแล้วกด next ครับ อันนี้ก็คือเขาจะให้ดูว่ามันมีซับไตเติลอะไรไหม แต่ว่าถ้าฟังก์ชันของวิดีโอเราไม่ถึงเนี่ย มันก็จะไม่มีไม่มีให้คลิกครับ เพราะฉะนั้นกด next ต่อได้เลย โอเคครับ อันนี้เป็นการเช็ค เรื่องลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเขาถ้ามีลิขสิทธิ์ มันก็จะขึ้นว่าเตือนว่ามีตรงไหนบ้าง ถ้าไม่มีก็กดครับ โอเคครับ ตรงนี้ save or publish ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น public นะครับ ก็จะเห็นได้ทุกคนนะครับ ใคร search มาก็จะเห็น อันนี้สำหรับตั้งเวลาว่าจะให้ลงตอนไหน เหมือนเวลาพวก trailer หนังหรือเพลงที่เขาจะปล่อยให้มันตรงเวลาเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้ แต่ว่าเราไม่ต้องครับ เรากดตรงนี้ก็คืออัปโหลดตรงนี้เลย เสร็จแล้วกด publish ตรงนี้ครับ วิดีโอมันก็ publish เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คว่าวิดีโอเราอัปโหลดเสร็จหรือยัง ก็ให้เรามาดูนี่เนี่ยครับ มันก็จะมีบอก อันล่าสุดเนี่ยครับ ก็จะมีวันที่บอกว่าอัพยังไง มีคนดูกี่คน และมีกี่คอมเมนต์ มีไลค์กี่ dislike แบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องของเรา และถ้าเราต้องการที่ว่า เอ้ย แล้วเราอยาก อยากจะแชร์ให้เพื่อนทำยังไงนะครับ ก็ไปที่เนี่ยครับ Account ตรงนี้ กดตรงนี้ เมื่อเราอัปโหลดคลิปเสร็จแล้วเนี่ย เรากดที่ Your Channel กดได้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราได้ เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการแชร์ และด้านล่างครับ มีคำว่าแชร์อยู่ กดหนึ่งครั้ง นี่ครับ แล้วก็เอาลิงก์นี้ Copy แล้วก็เอาไปส่งใน ไลน์ หรือใน Facebook ครับผม โอเคครับนะครับ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนชื่อ Channel คือปกติเนี่ยพอชื่อ Channel ตั้งโดยอัตโนมัติเนี่ย มันก็จะเป็นชื่อของเราเวลาเราสมัคร Gmail ก็คือจะเป็นชื่อจริง แล้วก็นามสกุลนะครับผม แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อ Channel ได้อย่างเช่นแบบ อย่างอ่าพวก Channel ต่างๆนะครับเขาก็มีมาเปลี่ยนชื่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาก็เปลี่ยนชื่อไม่ได้ใช้ชื่อเดิมครับเนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อ Channel ได้นะครับ ให้เด็กจำง่ายๆ วิธีการก็คือเรากดเข้าไปที่โปรไฟล์ด้านมุมขวาบน ไปที่ Your Channel ครับ มันก็จะมาหน้าต่างนี้ก็คือ Channel ของเรา ให้เราไปที่ อ่า นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ ปกติมันจะบางคนเนี่ยมันอาจจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าบางเวอร์ชันอยู่ตรงนี้ครับ Customize Channel นี่ครับ กดไป โอเค มันก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะครับผม ก็มันสามารถเปลี่ยนได้เยอะนะครับ แต่ที่จะแนะนำก็คือเปลี่ยนชื่อ Channel นะครับ ส่วนสิ่งอื่นเนี่ยลองเราลองไปเล่นดูพวกตรง Layout ตรง Basic อะไรแบบนี้ตรง Branding อะไรเงี้ยครับอ่ะเปลี่ยนชื่อก่อนสมมติจะเปลี่ยนเอ๊ะจะเปลี่ยนรูปก็เปลี่ยนได้ครับ ไปที่ Branding ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ชอบรูปเดิมให้กด Change ตรงนี้นะครับผม ภาพปกข้างบนก็อยู่ตรงตรงแบนแบนเนอร์ตรงนี้ครับ ก็กดอัปโหลดนะครับผม อันนี้คือขนาดที่เขาแนะนำนะครับผม ใครอยากเปลี่ยนแล้วก็ตัวลายน้ำอยู่มุมขวาบนเผื่อใครมีโลโก้อะไรก็ใส่ได้ครับ ตรงนี้ อ่า ต่อไปนะครับ ที่สำคัญคือเปลี่ยนชื่อ ให้เราไปที่ Basic Info ตรงนี้ อ่า ตรง Description ตรงนี้ก็คือว่าคำอธิบายของช่องเรา ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นรายละเอียด ส่วนชื่อชื่อชื่อ Channel อยู่ตรงนี้ครับ อ่า แล้วเราเปลี่ยนยังไง ให้เรากดตรงดินสอนะครับผม ก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็น Channel อะไรก็ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็กด publish ตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันจะขึ้นมา นี่ครับ ตรงนี้กด publish ชื่อช่องก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับผม ประมาณนี้